กรณีของหนุ่มใหญ่ชาวเกาหลีใต้เมื่อสักครู่นะครับมาต่อกันที่กรณีของชายชาวจีนอายุ 38 ปีซึ่งชายชาวจีนคนนี้เขาก็เดินทางจากกัมพูชาเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับผ่านด่านที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วปรากฏว่าพอมาถึงด่านตรวจนี่นะครับเขาไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์กระเป๋าสัมภาระแล้วก็ยังมีท่าทีขัดขืนด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจแล้วก็ไปเจอเป็นยาเสพติดนะครับนั่นก็คือเคตามีน 2 กิโลกรัมและแฮปปี้วอเตอร์อีก 1 กิโลกรัมคือในช่วงหลังมาเนี้ยทั้งยาเคและแฮปปี้วอเตอร์เนี่ยก็แพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในประเทศไทยของเรานะครับโดยตำรวจสระแก้วร่วมกับทหารนะครับจับกุมชายชาวจีนรายนี้ได้ในที่สุดครับ ไปดูกันหน่อยนะครับสำหรับกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นลักลอบขนยาเสพติดจากกัมพูชามายังประเทศไทยนะครับพันตรีอัศวินเสาทองผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 1201 ประสานความร่วมมือกับพันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีผู้กำกับการสภ.คลองลึกจังหวัดสระแก้วบูรณาการกำลังร่วมกันตั้งด่านตรวจค้นป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบนำยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายจากประเทศกัมพูชาลักลอบเข้ามาในประเทศไทยของเราครับบริเวณจุดตรวจร่วมอ.20 ด่านพรมแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการได้รับแจ้งตรวจพบหนุ่มชาวจีนต้องสงสัยเดินทางจากประเทศกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยทีนี้เมื่อเขาเนี่ยมาถึงจุดเอ็กซเรย์กระเป๋าสัมภาระด่านศุลกากรอรัญญประเทศชายชาวจีนรายนี้ไม่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจกระเป๋าสัมภาระแล้วก็ยังมีลักษณะต่อสู้ขัดขืนการตรวจค้นเพื่อหลบหนีอีกด้วยนะครับจึงประสานนำกำลังเข้ามาสมทบแล้วก็สามารถล็อกตัวชายชาวจีนรายนี้ไว้ได้ในที่สุดนั่นเองครับ ตรวจสอบในเบื้องต้นทราบว่าชื่อนายเจียทีปันอายุ 38 ปีถือพาสปอร์ตสัญชาติจีนนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจค้นกล่องนมผงและก็กล่องชาซึ่งนายเจทีปันถือเข้ามาก็ไปพบยาเสพติดนะครับนั่นก็คือเคตามีนชนิดผงสีขาวบรรจุในถุงพลาสติกสีขาวจำนวน 2 ถุงน้ำหนักถุงละ 1 กิโลกรัม 2 ถุงก็เลยรวมเป็น 2 กิโลกรัมนะครับซุกซ่อนอยู่ในกล่องนมผงอันนี้เป็นยาเคนะครับยาเคเนี่ยซุกเอาไว้ในกล่องนมผงนอกจากนี้ยังพบยา Happy Water ชนิดผงสีขาวบรรจุในถุงพลาสติกสีขาวน้ำหนัก 1 กิโลกรัมซุกซ่อนอยู่ในกล่องชาจึงร่วมกันควบคุมตัวนายเจียทีปันพร้อมด้วยของกลางยาเคตามีน 2 กิโลกรัมและยาแฮปปี้วอเตอร์อีก 1 กิโลกรัมมาสอบสวนครับ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับโดยผ่านล่ามภาษาจีนเนื่องจากนายเจียทีปันไม่สามารถพูดภาษาไทยได้โดยนายเจียทีปันยอมรับว่าตนเนี่ยเป็นคนจีนมาจากมณฑลฝูเจี้ยนส่วนยาเคตามีนแล้วก็แฮปปี้วอเตอร์นะครับที่ลักลอบนำเข้ามานั้นนายเจียทีปันอ้างว่ามีชายไม่ทราบสัญชาติฝากมาจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาซึ่งตนเนี่ยไม่รู้ว่าภายในกล่องเป็นอะไรและก็ที่ตนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนื่องจากจะเดินทางไปรับแฟนสาวชาวจีนที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเพื่อพาไปเที่ยวในกรุงเทพมหานครซึ่งคำกล่าวอ้างของนายเจียทีปันนะครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะเนื่องจากการตรวจสอบเส้นทางการเดินทางพบว่านายเจียทีปันมีการเดินทางเข้าออก3ประเทศคาดว่ายาเคตามีนแล้วก็ยาแฮปปี้วอเตอร์จะลักลอบส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียโดยใช้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นทางผ่านหากส่งไปถึงมาเลเซียราคาก็น่าจะสูงขึ้นอีก3เท่าด้วยกันครับ
ค่อนข้างอันตรายนะเรื่องของการ ขนยาเสพติดแบบนี้บางทีเนี่ยนะคะถ้าหากว่ามันเล็ดลอดออกมาได้โดยที่ผ่านตาเจ้าหน้าที่ของเราออกมาได้เนี่ยคิดดูสิว่ามันจะสร้างความเสียหายกับผู้ใช้เนี่ยขนาดไหนซึ่งบางอย่างอย่างเช่นไอตัว
ครับ
Happy Water เนี่ยเห็นว่ามันเป็นส่วนผสมของยาเสพติดหลายชนิดนะซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะคนที่ใช้เนี่ยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะถ้าบางทีไปใช้ในปริมาณมากๆหรือว่าไปใช้กับเครื่องดื่มแบบ
ครับ
อย่างเช่นแอลกอฮอล์หรืออะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ
ครับน่าจะคล้ายๆเป็นยาหยอดนะฮะแล้วก็หยอดลงไปในเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์น้ำผลไม้น้ำเปล่าก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม อืม และเห็นว่า Happy Water นี่ทำให้ติดง่ายด้วยนะแล้วก็มาจากยาเสพติดเนี่ยหลายประเภทเลยคุณอัน
ครับคือถ้าดูแล้วเนี่ยในกลุ่มนี้ทั้งยาเค
อืม
แฮปปี้วอเตอร์และก็รวมไปถึงยาไอซ์ด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะถูกนำมาใช้นะครับกับหญิงสาวนะฮะหรือว่าคนที่เขาต้องการที่จะให้ตกเป็นเหยื่อแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่ามีเพศสัมพันธ์กันก็จะเป็นยาเสพติดที่ใช้กับกิจกรรมนะฮะทางเพศสัมพันธ์ประมาณนั้นเนี่ยฮะก็เป็นการสกัดจับของเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจสระแก้วแล้วก็ร่วมมือกับทหารในพื้นที่นั่นเองครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะคุณอั้นที่สามารถสกัดจับได้นะคะสำหรับนายเจียทีปัน